สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของท่านผู้หญิงพัน บุนนาค ซึ่งเป็นภริยาของเจ้าพระยามหาสุริยวงศ์หรือช่วง บุนนาค ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการรัชกาลที่ห้าในขณะที่ในหลวงรัชกาลที่ห้ายังไม่บรรลุนิติภาวะ ท่านผู้หญิงพัน บุนนาค เป็นสตรีที่เคยพูดเสียดสีรัชกาลที่ห้าว่า พ่อคุณ น่าสงสารจัง นี่พ่อจะอยู่ไปได้อีกสักเท่าไหร่ ท่านผู้หญิงพัน บุนนาค เป็นธิดาของพระยาอัครราช กับนางบัว เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ตรงกับสมัยรัชกาลที่สอง และเป็นภรรยาคนหนึ่งของสมเด็จพระบรมมหาสุริยวงศ์หรือช่วง บุนนาค ขุนนางที่ทรงอำนาจที่สุดในสมัยรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่ห้า จนอาจเรียกได้ว่าสมเด็จช่วง คือ Kingmaker ผู้สถาปนาและสนับสนุนให้เจ้าฟ้ามงกุฎและเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ได้ครองราชสมบัติ หลังจากที่รัชกาลที่สี่สวรรคต สมเด็จช่วงก็ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการ ทำให้อำนาจของตระกูลบุนนาคยิ่งใหญ่คับฟ้าคับแผ่นดิน ในขณะที่ราชสำนักและบรรดาเจ้านายถึงคราวตกต่ำ จากบันทึกของเจ้านายที่เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่สี่ ก็แสดงให้เห็นถึงคราวเสื่อมถอยของราชวงศ์ แต่เป็นคราวรุ่งโรจน์ของตระกูลบุนนาค สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงบันทึกไว้ว่า คนผู้เคยนับถือและฝากตัวก็จืดจางไป คนที่เราไม่เคยเกรงก็ต้องเกรง สมัยที่พวกเรามาถึงขั้นบัดนั้น ซึ่งเป็นคราวที่พวกเจ้านายตกต่ำนี่กระไร เช่นเดียวกับสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นราชศักดิ์สโมสร ก็เป็นอีกสองพระองค์ ที่กล่าวสุดถึงสมเด็จช่วง ว่าเป็นคนที่น่าเกรงขามและน่ากลัว ถ้าเดินมาในที่ประชุม คนทั้งร้อยก็กลัวทั้งร้อย เมื่อสมเด็จช่วง ผู้เป็นสามี ใหญ่โตถึงเพียงนี้ ย่อมทำให้ท่านผู้หญิงพัน ซึ่งเป็นสตรีที่มีอำนาจตามไปด้วย แต่อำนาจที่จะกล่าวถึงในที่นี้คืออำนาจวาจา หรืออำนาจในการพูด ที่ท่านผู้หญิงพันพูดเสียดสีรัชกาลที่ห้าว่า พ่อคุณ น่าสงสารนี่ พ่อจะอยู่ไปได้สักอีกเท่าไหร่ เริ่มที่พระนิพนธ์ของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเล่าถึงเหตุการณ์ข้างต้นนี้ว่า หลังจากที่รัชกาลที่สี่สวรรคต เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด รัชกาลที่ห้า ซึ่งในขณะนั้นมีพระชนมายุ สิบห้า พรรษา ทรงพระประชวรหนัก ทั้งยังทรงโศกเศร้าจากการที่พระราชบิดาสวรรคต ทำให้พระองค์ไม่สามารถจะเสด็จพระราชดำเนินไปได้ด้วยพระองค์เอง ต้องเสด็จขึ้นพระเก้าอี้ให้หาม เมื่อรัชกาลที่ห้า เสด็จผ่านไปในห้องพระฉนวน ในพระ อภินวนิเวศ ซึ่งเป็นที่ที่บรรดาบรร ภรรยาข้าราชการน้อยใหญ่ มาคอยเฝ้าอยู่นั้น ทรงได้ยินท่านผู้หญิงพันพูดขึ้น เมื่อเสด็จผ่าน พอพ้นไปว่า พ่อคุณนี่จะ นี่พ่อคุณจะอยู่ได้สักกี่วัน รัชกาลที่หกทรงเล่าต่อไปว่า หลังจากที่ท่านผู้หญิงพันถึงแก่กรรม รัชกาลที่ห้าเสด็จขึ้นไปบนเมรุ ทรงเคาะโกศ และตรัสว่า ยายพัน แกได้เคยถามฉันว่าจะอยู่ไปได้อีกสักเท่าไหร่ วันนี้ฉันมาตอบแกว่า ฉันอยู่มาได้นานพอที่จะมางานศพของแกแล้วล่ะ จะว่าอย่างไร อย่างไรก็ตาม กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเล่าไว้ว่า รัชกาลที่ห้าไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงพันตามพระราชประสงค์ เพราะเมื่อมีการปลงศพท่านผู้หญิงพันนั้น รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสยุโรป เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อย สี่สิบ ซึ่งเสด็จ ประพาสยุโรปเป็นครั้งแรก ด้วยเพราะสถานะ สถานะภรรยาของขุนนางที่ทรงอำนาจมาก ที่สุดในแผ่นดินสยามในสมัยนั้น ทำให้ท่านผู้หญิงพัน บุนนาค ไม่ได้กลัวเกรงใครผู้ใด แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินที่ทรงพระเยาว์ นี่คือประวัติความเป็นมาของ ท่านผู้หญิงพัน บุนนาค ภรรยาของ ผู้สำเร็จราชการพระองค์ หรือพญามหาสุริยวงศ์ช่วง บุนนาคในสมัยรัชกาลที่ห้า ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ